เจริญพรญาติโยมทุกคนนะ อืม นี่ก็เป็นปกติธรรมเนียมครูบาอาจารย์ทุกๆที่ หมายว่า โยมแต่ละคนก็มาตั้งใจมาวัด นะตื่นนั่งบางคนก็ ตีสี่ตีห้า เตรียมเพื่อจะทำ เสบียงอาหารการกิน มาถวายกับพระ โยมก็ต้องขวนขวายไง พระเราก็ไม่ได้ ทำครัวแบบโยม พระคือเป็นผู้สละบ้านเรือนไง เขาถึงเรียกว่าอนาคาริก คือพระเนี่ยไม่มีไม่มีบ้านไม่มีเรือน ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีพี่มีน้อง นะสละสิทธิ์ทางโลกมาบำเพ็ญบารมีโดยเพศบรรพชิต ก็เป็นผู้มีศีล นี้พระก็จะไม่ได้ทำอะไรแบบโลก จะไปหุงข้าวหุงปลาอาหารไม่ได้ พระจะต้มน้ำร้อนได้อย่างเดียวไว้ฉันยา เพราะฉะนั้นภิกษุก็แปลว่าผู้ขอ นะ สมณะแปลว่าผู้สงบ ภิกษุผู้ขอหรือว่าแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร คือไม่อยากจะกลับมาเกิดอีกเพราะมันทุกข์ ดังนั้นพระก็ต้องตื่นขึ้นมาก็ต้อง ทำสัมมาอาชีพของตัวเอง สัมมาอาชีพของพระก็คือการ บิณฑบาต ด้วยปีน่องของตัวเราเอง นะ เพราะฉะนั้น ญาติโยมจะยากดีมีจนยังไงเมื่อ เกิดศรัทธาในศาสนาแล้วก็ขวนขวาย เพื่ออยากจะได้บุญกุศล นะ ยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นได้ก็ ละจากโลกนี้ไปก็ขอให้ได้ไปเกิดดีแล้วก็นิสัยวาสนาที่เราทำมันก็ติดตัวเราไป ทุกภพทุกชาติเหมือนเงาติดตามตัว นะเพราะมีบุญกับบาปเท่านั้นแหละ ที่จะติดตัวเราไปตลอดเวลาแหละทุกภพทุกชาติ ไอ้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองที่เราหาได้สะสม ในชาตินี้ ก็โยมก็ได้ใช้ได้อำนวยความสะดวก เราในเฉพาะชาตินี้ชาติเดียว ละจากชาตินี้เราไปไม่ได้ มันก็ตกเป็นสมบัติของโลกไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสมมุติเราขอยืมมันมาใช้ นะ เพราะนั้นพระก็เลย ต้องเป็นผู้ขอโยมต้องเข้าใจตรงนี้ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวเอ้เดี๋ยวพระเอาเอาเอาโน่นเอานี่ เพราะพระไม่สามารถจะไปทำเองได้เพราะธรรมวินัยเขามี บัญญัติเอาไว้ เป็นผู้ขอโดยไม่ต้องขอ งงไหม <laughs> เหมือนพระจะ ไปโปรดญาติโยมตอนเช้าก็เดินไป ด้วยอาการสำรวมกายวาจาใจ นะ ไม่ได้ เอ่ยปาก ผ่านบ้านโยมแล้วเอ่ยปากตะโกนขอบ้านโยมข้าวมาใส่ ไม่ใช่ ดังนั้นเดินไป ด้วยอาการสำรวม กายวาจาใจ โยมเห็น ก็อยากจะมาทำบุญให้ทานโยมก็แสดงอาการออกมาว่าอยากจะมาทำบุญให้ทาน หรือขอนิมนต์พระหยุด ถ้าโยมไม่พูดไม่นิมนต์พระก็เดินเลยไป ไปถึงจุดที่พระ ได้กำหนดไว้ทุกวันทุกวันก็เดินกลับ เช่นเดียวกัน จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นไร เปรียบเหมือนว่าทานนี่มันแล้วแต่ จะตกมาจากฟ้า ได้อะไรมาก็ฉันอันนั้นแหละ เลือกไม่ได้ จะมาบอกโยมว่า โอ้ยโยมเดี๋ยวพรุ่งนี้แกงไก่อาตมาหน่อยนะ เดี๋ยวโยมพรุ่งนี้เอาลาบให้หน่อย อย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้มันเป็นส่วนละเอียดขึ้นมาอีก ที่บางทีคน พวก มหายานเขาก็มาโจมตี เขาบอกว่า พุทธเจ้าให้ปฏิบัติศีลห้าให้ละเว้นการฆ่าสัตว์ เนี่ย บัญญัติมา เฉยๆแต่ว่าก็ยังให้พระฉันเนื้อวัวควายหรือฉันเนื้อสัตว์อ่ะ เนี่ยเขาบอกว่า บัญญัติมาว่างี้แล้วทางอ้อมก็ให้ให้ให้พระ ฉันเนื้อสัตว์โดยให้โยมทำมาให้ นะ เนี่ยเขาพูดโดยไม่มีข้อเท็จจริง เราบอกว่าอย่าว่าแต่ ที่เขามา ให้ร้ายเลย ความจริงมันไม่ใช่แล้วก็โยมก็ลองถามเขาดูสิ อ่าแล้วก่อนจะมีพุทธศาสนา สัตว์ในโลกมันมีตายไหม มันก็มีเกิดแก่เจ็บตายมันอ่าแล้วเนื้อมันไปไหนอ่ะ เนื้อมันก็ธรรมชาติเขาก็สร้าง ระบบนิเวศอยู่แล้ว ไอสัตว์กินเนื้อใหญ่เขาก็จะควบคุมของเขาเอง ไม่ให้มันมีมาก พอสัตว์กินเนื้อใหญ่สิงโตราชสีห์เสือเนี่ย แล้วไอ้เนื้อที่เหลือมันก็เป็นอาหารของสัตว์ที่กินเนื้อที่รองลงมาอีก ไอ้รองลงมากินแล้วก็ยังเหลือก็มี มีสัตว์รองไปอีกมันก็กินจนหมดอ่ะ เห็นไหม มันก็สร้างระบบ นิเวศ ให้กับธรรมชาติ ไม่ให้มีอะไรมากเกินมันควบคุมกัน พอมีมนุษย์แค่นั้นแหละมนุษย์มาทำวงจรของ ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าพืชเสียหมด นะเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าให้บัญญัติฉันไม่ให้ฉันเนื้อสิบอย่าง เขาก็บอกนั่นแหละเพราะเราอยากอยากฉันเนื้อ กำหนดไม่ให้ฉันเนื้อแค่สิบอย่าง ให้ที่เหลือให้ฉันได้ เขาก็พูดไป ใช่ไหม ไม่ให้ฉันเนื้อสิบอย่างในส่วนใหญ่ก็จะเป็น สัตว์ใหญ่ ช้างม้าวัวควายเสือดำเสือเหลืองเสือโคร่ง สุนัขงูมนุษย์ เนี่ย เพราะก่อนจะฉันพระเจ้าให้พิจารณาก่อน เหมือนที่พระก็ก่อนฉันก็พิจารณา อ่า อ่าเนี่ย ปฏิเวคขณะ นะ ปฏิสังขายโยทั้งหลายนะ คือหมายว่าก่อนฉันให้พิจารณาก่อน นะ แล้วก็ ไม่ให้ฉันเนื้อมนุษย์เพราะเราไม่ได้พิจารณาอย่างนี้ไงก็เลยต้องมาฉัน หรือว่าฉันเนื้อสัตว์อื่นๆเพราะบัญญัติไว้ก็ต้องให้พิจารณาก่อนว่าเป็นเนื้ออะไร ถ้ารู้ว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่ห้ามอย่างนี้ก็ไม่ฉัน แต่ถ้าฉันก็เป็นอาบัติ อันนี้พระก็ละเอียดไปกว่านั้นอีก ไม่ใช่ว่าแค่ห้ามเนี่ยไม่ฉัน เขาเรียกว่าบริสุทธิ์เป็นส่วนสาม สมมติว่าจะมาไปบิณฑบาต แล้ว ผ่านบ้าน เอา พออุ้ยแม่อุ้ยก็บอกเอ้ยแม่อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวฆ่าไก่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ บาตรให้พระ อ้าวเนี่ยจะมาได้ยินนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบิณฑบาตถ้ามีแกงไก่ออกมาถวายอาตมาเนี่ยอาตมาปิดฝาบาตรนะไม่รับนะ เห็นยัง อ้าวไปอีก ไป เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยิน อ่า พอไปอีกวัน เอาเห็นแต่นี่เห็นเขาฆ่าวัวฆ่าควายกัน แล้วพรุ่งนี้เขาเอาแกงเนื้อแกงวัวควายอะไรมาใส่บาตรเรา เราก็ไม่รับอีกเหมือนกัน อันที่สามเจาะจง ก็เจาะจงอย่างที่เมื่อกี้บอกบอกโยมไปเลยว่าจะกินในโน่นจะกินในนี่ ถ้าอย่างเงี้ยพอไปบิณฑบาตแล้วจะไม่รับ ก็ก็ดูดิมันละเอียดกับที่เขาโจมตีไหมเขาบอกว่า ไม่ฆ่าสัตว์ก็ให้คนไปฆ่าสัตว์ทางอ้อม ก็คนนายพรานเนี่ยเขาก็มีมาก่อนพระพุทธเจ้าอีกแล้วใครจะไม่ให้ห้ามนายพรานไม่ให้ทำอาชีพได้มั้ง เขาก็ต้องฆ่าของเขาอยู่แล้ว ก็เป็นเรื่องของกรรมของเขา แต่เรามาฉันเนี่ยพระก็ไม่ได้มาบอกให้โยมไป เอาเนื้อเอาปลาอะไรเป็นๆออกมา เพราะโยมโยมจะมากินก็ไปซื้อสัตว์ที่เขาตายแล้ว แล้วก็มาทำอาหาร เนี่ย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาเขาไม่รู้จริงไม่ศึกษาแล้วก็ไม่รู้ พอพอมาเถียงอาตมา ก็ไปไม่เป็นอ่ะพวกนี้เขาไม่รู้จริงอ่ะ บางทีเขายังอ้างว่านู่นต้นต้นตระกูล ของศากยวงศ์ของพุทธเจ้าเขาฉันมังสวิรัติ เขาว่าไป เห็นไหม เพราะฉะนั้น ตอนที่เทวทัตจะจะแยกสงฆ์ใช่ไหม ก็มาขอพุทธเจ้าว่าไม่ให้ ไม่ให้ฉัน ไม่ให้รับ แล้วก็ไม่ให้ฉันห้าอย่าง ให้ปฏิบัติห้าข้อ ถ้าฟังผิวเผินแล้วมันก็ดูดีว่าโอ้เคร่งครัด หนึ่งให้อยู่ป่าตลอดชีวิตเลย สอง ให้บิณฑบาตตลอดชีวิต สามให้ถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิต ผ้าบังสุกุลก็คือผ้าที่เขาห่อศพ แล้วเอาไปทิ้งหรือผ้าที่เขาไปทิ้งตามขยะ ตามยักษ์ใหญ่ต่างๆอะไร พอพระเห็นพระก็ไป นะไปคุยมาไม่มีเจ้าของ นะก็บังสุกุลมาแล้วเอาไปซัก ซักแล้วก็ เก็บไว้มาเย็บต่อต่อต่อกันจนผ้าครบผืน แล้วถึงจะเอามาห่ม เนี่ยเนี่ยเขาเรียกถือผ้าบังสุกุล อันนี้มันก็มีพระบางรูปท่านก็อธิษฐาน ว่าจะถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิตอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละองค์พระเจ้าไม่ได้บังคับ อ่าแล้วก็ไม่ให้ รับไตรจีวร นะ แล้วก็ไม่ให้ฉันเนื้อปลาตลอดชีวิต เนี่ยพระองค์ทรงสัพพัญญุตญาณรู้ไงโลก จะต้องเป็นยังไง อ่าพอโลกมันเปลี่ยนเจริญใช่ไหม โยมก็มีฐานะมากขึ้นอยากจะได้ทำบุญ มันจะได้มีช่องทางทำบุญมากขึ้น พระองค์ก็บอกว่าเอาพระองค์ไหนมีจริต ที่เขาจะจะอยู่ป่าให้อยู่ป่าอยู่โคนไม้อยู่โคนไม้ เขาจะฉันเนื้อปลาก็ให้เขาฉัน เพราะแต่ละคน ที่ถ้าฉันไม่ดีเขาไม่ฉันเนื้อ ฉันปลาก็มีเยอะแยะ เพราะถ้าไปบัญญัติอย่างนั้นปุ๊บ มันมันเป็นสิ่งยากแล้ว เดี๋ยวศาสนาก็จะหมดไปเร็วกว่านั้น นะแค่ว่า บอกว่าจะให้ฉันมังสวิรัติเนี่ย เนี่ย ไปทดสอบได้เลยอาตมาตอนยังไม่ได้บวช น้องๆเขาบอกว่าให้ไปกินเจ คือเราก็ทำเหมือนว่าไม่ได้ไอ้พวกนี้เราทำใจได้อยู่แล้วไปตามร้านบอกว่า เออเดี๋ยวขอให้เขาผัด เออ ไม่เอาไม่เอาน้ำมันหมูเขาก็ผัดผักธรรมดาเงี้ย ไม่มีอ่ะถามกี่ร้านกี่ร้านก็ไม่มีไอ้นายยังนึกงงว่าโอ้โหทำไมมันยากอย่างนั้น แล้วโยมคิดว่าบวช ถ้าโยมได้มีโอกาสสัมผัสเนี่ยเราไปอยู่ในป่าไกลๆ อยู่ทางเหนืออยู่ไปบนดอยบนอะไร แล้วโยมให้เขาไปทำอย่างนี้เขาจะเอาที่ไหนมาให้เราเราฉัน ขนาดอาหารธรรมดา ยังไม่มีอะไรจะฉันเลย เดี๋ยวมาไปอยู่อุ้มผาง ไปในหมู่บ้านเขาก็เลี้ยง ก็เขาก็ศรัทธาดี แต่เขาใส่ข้าวเปล่า แล้วก็น้ำพริก พริกพริกป่นพริกอะไร ไม่มีอย่างอื่น ฉันแสบท้องหมด เลยถ้าเราไปบอกเอ้าทำมังวิรัติฉันเจ แล้วโยมว่ามันเป็นไปได้ไหม ไอ้นี่อาหารธรรมดานี่ยังยังไม่ได้ฉันเลย บางแห่งก็ อดเอาละเปล่าไปใหม่ๆไม่ไม่มีเขาไม่ทราบเขาไม่เคยมีพระ เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ไม่อนุญาตสักข้อนึง อันนี้เทวทัตก็คุยกับพระใหม่ พระใหม่ไม่รู้ว่าเออ พระเทวทัตก็บอกพระเจ้าไม่เคร่งไม่เคร่งครัด เออฟังนี่ดูเผินๆฟังเผินๆนะเหมือนเทวทัตปฏิบัติเคร่งครัดกว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ไม่ไม่อนุมัติสักข้อหนึ่ง ถ้าอนุมัติไปวันนี้ก็หมดแล้ว โยมก็คิดดูเหมือนโยมจะถวาย เอาผ้าไตรจะทำอย่างอื่นถวาย อาหารปลาเนื้อ มันก็จะได้เป็นช่องทางของโยมทำบุญได้ ถ้าไปทำอย่างนั้นมันก็ไปกำหนดไว้ เห็นไหม เนี่ยเพราะว่า พระที่จะต้องให้ธรรมะจะพูดตรงนี้เลยยาวมาเลย คือจะตอบแทนคุณญาติโยม พระไม่มีอะไรจะตอบแทน นะ ญาติโยมเรา พระก็มีแต่ธรรมะ นะที่จะให้ เพื่อโยมจะได้ มีสติปัญญาเป็นคติธรรม เพื่อจะไปประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันได้อย่างพอจะมีความสุข จริงๆถ้าศาสนาพุทธนี้พระ ทุกๆองค์ที่บวชมาช่วยกัน ชี้ช่องบอกทางญาติโยมอะ โลกโลกจะดีกว่านี้จะมีความสุขกว่านี้ เพราะว่าก็จะได้ให้โยมเกิดความรู้เกิดปัญญาไง ว่าจะทำอะไรก็ให้รู้มีความรู้ในสิ่งที่เราจะทำ มันได้ประโยชน์อะไรมันเกิดประโยชน์อะไร พอเราไม่รู้มันก็เลย เห็นไหมเป็นอย่างเงี้ยก็สักแต่ว่าทำ คนทำก็มีน้อย นะยิ่งโลกทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไป ความรู้สึกของญาติโยมทั่วไป ถ้าบอกให้ชวนมาวัดเนี่ยมันเหมือนเนี่ยก็ มันมันไร้สาระ เขาฟังแล้วก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรไม่อยากมาไม่มีสิ่งเร้า นะกระตุ้นให้มันให้มันอยากจะมานะเพราะว่า คิดว่ามาแล้วมันไม่ได้อะไร เสียเสียประโยชน์ มาก็แค่นั้นไม่เห็นได้ดี นะบางคนที่ชอบไปพูดอีกทำบุญศูนย์เปล่าไหว้เจ้าดีกว่า เพราะอะไร นะ เดาดิ
ไหว้เจ้าได้คืน
ฮะ
ไหว้เจ้าได้คืน
ได้คืน
ได้คืนนะได้
เออคนคนอื่นว่าไงเขาเขาบอกทำบุญศูนย์เปล่าไหว้เจ้าดีกว่า ฮะเดาดิ
คนกิน
เออ เขาบอกว่าทำบุญศูนย์เปล่าก็ซื้อมาอะไรดีๆเตี่ยแม่ชอบอันนี้ซื้อมาเต็มเลย อพอไหว้เสร็จแล้วแล้วโยมก็เอามากินไง <laughs> โยมไหว้แล้วโยมได้กินไง แล้วก็เลยเออจะไหว้อย่างนั้นเนี่ยไปเคาะโลงให้ที่เคยบอก นะมันไม่ได้อ่ะ เพราะนั้น ไอ้สิ่งเหล่านี้เราชอบทำตามตามกันมา แล้วได้ไม่ได้ใช้สติพินิจพิจารณา อ่า อันนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกคร่าวๆเนี่ยได้เวลาแล้ว คนเราเกิดมามันก็แยกมาได้สี่ประเภทตโมตมะปายโนประเภทแรกเนี่ยเขาเรียกว่ามืดมาแล้วก็มืดไป มืดมาหมายความว่าไง ไอ้จิตวิญญาณเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้มาเกิดเนี่ยไอ้นี่ก็ถือว่าเกิดแล้วมาสวยผลกรรมอยู่ นะมาเกิดก็มาเกิดในตระกูลไม่ดีตระกูลตกต่ำ นะตระกูลขอทาน อาชีพก็ต่ำต้อย นะเนี่ยเขาเรียกมืดมา อ้าวพอเกิดมาแล้วก็ยังไม่รู้สำนึกอีกก็ยังทำตัวไม่ดี นะคุณงามความดีกายทางกายวาจาใจไม่ทำ มีแต่ความโลภ เป็นประพฤติชั่วช้าลามก อ้าวตายนี่จะไปไหน นี่เขาเรียกมืดมาแล้วก็มืดไป น่าเสียดายไหม อ้าว อีกอันหนึ่ง เมื่อกี้มืดมามืดไปอันนี้สว่างมาแล้วก็สว่างไป คือโชติตมะไป เอ้ย สว่างมาแล้วก็มืดไป โชติตมะปาเรโน เนี่ยตอนมาตอนมาเกิดเนี่ยสว่างมาก็อาจจะเกิดในที่ดีใช่ไหมเกิดในตระกูลดีพ่อแม่ดี แต่ก็ไม่ทำประโยชน์อะไรเลยให้กับตัวเองให้กับโลกให้กับสังคมให้กับโลกเลย คนพวกนี้ สว่างมาจริงแต่ก็มืดไป เห็นไหม อีกอันหนึ่ง มืดมา สว่างไปตโมปะละปายโนโชติ บางคนนะเกิดมา ไม่ดีเกิดในตระกูลไม่ดีฐานะไม่ดีอะไรก็ตามต้อย แต่ว่าก็สำนึกตัวเองว่าเราเกิดมาเนี่ยแสดงว่าอดีตชาติเราทำไม่ดี เพราะฉะนั้นชาตินี้ก็จะทำแต่ความดีเนี่ยเหมือนพวกโยมงี้ขวนขวาย นะ สร้างแต่บุญกุศลคุณงามความดีที่ดีก็ขวนขวาย ละจากโลกนี้ก็เขาเรียกว่าสว่างไป นะ เพราะฉะนั้น ข้อสุดท้ายโชติโชติปายโน สว่างมาแล้วก็สว่างไป นะเหมือนโยมเกิดมานี้ก็เกิดในตระกูลดี พอมีฐานะไม่ลำบากยากแค้นขัดสนอะไร นะ เงินทองก็มีใช้ เกิดในตระกูลฐานะร่ำรวย นะและเราก็ ไม่มัวเมาประมาท ถึงจะฐานะดีแต่ก็ใฝ่บุญกุศลใจบุญสุนทานไง ชอบทำบุญให้ทาน เสียสละให้ปัน พอ ละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็สว่างไปไง นะเหมือนที่เล่าเรื่องในธรรมบทต่างๆอย่างเช่นนางวิสาขาก็ดีอะไรเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโยมก็เป็นนางวิสาขาหลายคน นะก็ใฝ่แต่บุญกุศลโอ้ มาวัดมาวัดนี่ ถ้า มาช่วงเช้าก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมา อาหารเพื่อมาถวายพระ ถ้าตอนบ่ายก็ต้องเอาน้ำปานะ เพราะนางเพราะนาง อายกลัวว่าพระเล็กเณรน้อยคอยคอยมองที่มือนาง มองที่มือนางว่าเอาอะไรมาหรือเปล่า เห็นไหมนางบอกว่าโอ้ไม่มีความสุขอะไรเท่ากับ มาวัดมาวัดนางมีความสุขตลอด นางถึงสร้างวัดถวายพระเจ้าไงชื่อ วัดบุพาราม และนิมนต์พระเจ้าให้ฉันตลอดพรรษาเลย และนางสร้างศาลาไง โดยใช้เงิน เพราะ สมัยพุทธกาลเนี่ยมี คนที่จะมีมงกุฎมหาราดาประสาทเนี่ย มีอยู่ สองสามคนเนี่ยมีลูกเศรษฐีมีนาง วิสาขาคือมันหนักมาก ทำเป็นนกยูงลำแพน เป็นเครื่อง เพชรเครื่องพลอยประดับหมดเลยไม่มีพวกผ้าพวกอะไรนะไปเกี่ยวข้องเลย ตรงไหนเป็นคนนี่นั่นก็ก็ใช้เป็นเงินเนื้อเงิน เนี่ยมันมันถึงหนักมากไงแต่นี้นางวิสาขาเนี่ยมีกำลังมากเท่ากับช้างห้าเชือกอ่ะ เห็นยัง เพราะฉะนั้น พ่อพ่อของนางวิสาขาให้ทำกว่าจะเสร็จนี่โอ้เก้าเดือนได้มั้งหมดเงินเป็นแสน แสนโอ้แสนอะไรแสนกหาปณะหรือแสน เพราะว่ามูลค่า มงกุฎมหาราดาประสาทเนี่ย สมัยเมื่อ สองพันหกร้อย ปีนะ เก้าสิบโกด เก้าสิบโกด โยมลองเดาว่าประมาณเท่าไหร่ เก้าสิบโกดโกดหนึ่งเท่ากับสิบล้าน คูณมาเท่าไหร่ ดูดิ คือเดิมเดิมนาง ใส่แล้วไป ที่งานที่วัด ก็จะไปกราบพระเจ้าไปที่พระอานนท์ แล้วก็เลยให้นางทาสีถือไว้ แล้วพอกลับนางทาสีก็ลืมไว้ที่วัด นางก็เลยบอกว่านึกอยู่แล้วว่าเดี๋ยวถ้าของไว้ที่นั่นเดี๋ยวพระอานนท์ต้องมาเจอ ถ้าพระอานนท์มาเจอ นางคิดว่าถ้าพระอานนท์จับแล้วก็จะไม่จะไม่จับ ก็ให้นางทาสีมา ไม่จะมาเอาคืนมาถามพระอานนท์พระอานนท์ก็เอาเก็บไปแล้ว นางทาสีก็ มาบอกนางวิสาขาว่าพระอานนท์ได้เก็บไปแล้ว นางก็เลยบอกให้ถวายกับพระอานนท์ พระอานนท์ถ้าบอกจะไปรับได้ไงพระ นางก็เลยต้องประกาศขายมงกุฎ เพราะไม่มีใครจะสามารถซื้อได้ นางก็เลยเหมือนว่าซื้อเองอ่ะ เป็นว่าซื้อเองแล้วเอาเงินอันเนี้ยมาสร้างวัด บุพารามถวายแด่พุทธเจ้า เห็นไหมอ่ะคนมีบุญดูดิ เพราะฉะนั้น เนี่ย สี่ข้อที่อาตมาเล่ามืดมามืดไป มืดมาสว่างไป สว่างมามืดไป สว่างมาแล้วก็สว่างไป โยมอยากได้ข้อไหน ฮะ เอาไปคิดเอาเองนะ แล้วก็ไปรีบทำ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาเนี่ยมืดมาแล้วมันมืดไป ฮะ อ่าโอเค ได้เวลาแล้ว
ยะถาวาริวหะปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังมติตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโดปนาระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
โต สัพพะโรโควินัสตุ
สัพพโรควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโย
มาเตภวัตวันตรายโย
สุขีติคายุโกภวะ
สุขีติกายุโก
อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจาย
กาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อาตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
บาลังภวตุสาพมังคลัง
อาลัง ราคันตุสัพพเทวตา
ราคันตุสัพพเทวตาสัพ
สัพพ
อาป
พพุ
พุทธา
พุทธา
ทธานุ
นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ภวตุสาพมังค
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
ลังราคันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ภวตุสาพมังคลังราคันตุสาปเทวตา
ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ
มาสังฆานุภา สดาโสติ
ภวันตุเต
อืม
อนุโมทนาทุกคนเด้อ